สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนการทำ Paper Animation ด้วย PowerPoint นะคะ เดี๋ยวจะมาดูตัวอย่างที่ทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ มันก็จะออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ กดเพิ่มหน้าก่อนนะคะ กด ตรงที่หน้าหลักนะคะ แล้วก็กดว่าเราจะเลือกเอารูปแบบไหน แล้วก็เลือกเอารูปแบบคำว่าว่างเปล่านะคะ จะได้มาหนึ่งหน้านะคะ แล้วเราก็ทำการแทรกรูปภาพนะคะ เข้าไปที่แทรก แล้วก็ คลิกคำว่ารูปภาพ เราก็เลือกหาไฟล์ที่เรา อาจจะเอารูปนะคะ ก็กดเลือกเลยค่ะ ก็เราก็เลือกนะคะว่าเราจะเอารูปไหนมา แล้วกดแทรก ค่ะ แล้วก็เราก็จะแทรกรูปมือมาอีกหนึ่งรูปนะคะ ค่ะ ถ้าเราไม่ต้องการไอ้พื้นที่สีขาวๆนะคะ เรากด ตรงนี้นะคะ ก็กำหนดสีโปร่งใส ก็คลิกตรงสีขาว มันก็จะไม่มีแล้ว อันดับแรกนะคะ เราก็มาจัดหน้าก่อนนะคะ ว่าเราจะให้มันอยู่ส่วนบน ส่วนกลาง ส่วนด้านล่างนะคะ เราจะให้อยู่ส่วนไหนเราก็จัดหน้าก่อนนะคะ แต่ว่าเราต้อง อย่าให้รูปมาอยู่ในกรอบนี้นะคะ เราต้องเอารูปมาอยู่ข้างนอกกรอบนะคะ ค่ะ สำหรับเราจัดเรียบร้อยแล้ว เราก็คลิกที่รูปภาพนะคะ แล้วก็กดคำว่าออกแบบ ขอโทษค่ะ กดคำว่าภาพเคลื่อนไหว แล้วก็กดคำว่าภาพเคลื่อนไหวแบบกำหนดเองนะคะ กดไป1ครั้ง แล้วก็มาคลิกคำว่าเพิ่มลักษณะพิเศษ แล้วก็เลือกตรงเส้นทางการเคลื่อนไหว ให้มันมา เราเลือกนะคะว่าเราจะให้มันมาด้านไหน เราจะให้มันมา ด้านขวามือ แล้วก็คลิก มันก็จะมาด้านขวามือนะคะ แล้วก็จะมากำหนดนะคะ ไอ้สีเขียวนี่คือจุดเริ่มต้นนะคะ ส่วนสีแดงนะคะ เป็นจุดจบของมันว่าจะให้มันอยู่ที่ไหน เราก็เลื่อนนะคะ กดให้เป็นเครื่องหมายแบบนี้ แล้วก็กดเลื่อนออกมา เราต้องการให้รูปภาพอยู่ตรงไหนของหน้ากระดาษ แล้วก็ เลื่อนมาเลยค่ะ ส่วนในที่นี้นะคะ จะให้อยู่ตรงกลางของหน้ากระดาษ แล้วก็ ลากมา ปรับ แล้วก็ลองเล่นดูนะคะ ค่ะแล้วก็ปรับอีกนิดนึง ให้มันอยู่ตรงกลาง โอเค มันอยู่ตรงกลางแล้วนะคะ แล้วก็จะมาทำรูปมือให้มันเลื่อนไปพร้อมกันนะคะ แล้วก็คลิกไปที่รูปภาพมือนะคะ แล้วก็กดคำว่าเพิ่มลักษณะพิเศษ เลือกเหมือนเดิมค่ะ เป็นเส้นทางการเคลื่อนที่แล้วก็ให้มันมาด้านขวามือ แล้วก็ทำให้มันเท่ากันนะคะ ลากสีแดง หัวลูกศรสีแดงไปเท่ากันนะคะ โอเค แล้วเราก็ต้องมาตั้งค่านะคะ คลิกตรงเส้นนี้นะคะ ตั้งค่าตรงนี้นะคะ ให้มันเป็นกลับก่อนหน้านะคะ คือว่าจะให้มันมาพร้อมกัน แล้วก็ลองเล่นดู ปึ๊บ เห็นไหมคะ มันก็มาพร้อมกันแล้ว เหลือขั้นตอนสุดท้าย เราจะเอามือออกไป แล้วก็คลิกที่รูปมือ แล้วก็คลิกคำว่าเพิ่มลักษณะพิเศษนะคะ เลือกเหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นให้มันมาด้านขวาก็ได้นะคะ เพื่อความง่าย ปึ๊บ เราก็ต้องเปลี่ยนให้สีเขียวเนี่ยมาอยู่ตรงสีแดงตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาสีแดงตรงนี้มาอยู่ตรงสีเขียว ทำไมถึงทำแบบนี้ก็คือว่าจุดเริ่มต้นก็คือว่าสีเขียวก็คือรูปภาพมันจะเริ่มต้นจากตรงนี้ แล้วเราต้องให้มันเคลื่อนย้ายออกไปข้างนอก เราก็ต้องเอาสีแดงมาอยู่ด้านนี้นะคะ เราลองมากดเล่นดูนะคะ เห็นไหมคะ มันก็ลึกมือมันก็จะเลื่อนมาพร้อมรูปภาพ เสร็จแล้วมันก็มือมันก็จะเลื่อนออกไปเองนะคะ ค่ะ นี่คือการทำ Paper Animation ด้วย PowerPoint เสร็จแล้วนะคะ ลองเอาไปปรับใช้ดูอีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะ